สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้งครับสำหรับช่องคิวโก้นั่นเองนะครับผม ครับกลับกันมาอีกแล้วครับสำหรับเกม PUBG มือถือนั่นเอง พร้อมกันหรือยังวันนี้ โอ้ย รอมานานยังเลย มา วันนี้ไม่มีเพื่อนเล่นเหมือนเดิมครับ เพื่อนไปเรียนวันนี้ไปลุยกันเลยวันนี้ เป็นไงครับวันนี้ใกล้ถึง เทศกาลปีใหม่ละ เป็นไงบ้างเตรียมเมากันหรือยัง ลองดูว่าวันนี้จะได้ที่หนึ่งอีกไหมฮะ อีกอย่างวันนี้ผมก็ขออนุญาตลอง หูฟังใหม่หน่อยนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไปลุยกันเลย วันนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวน มาลุยกันเลยโอ้ วันนี้ดูเกร็งๆไงไม่รู้ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับผม หน้าหนาวโควิดด้วย ยิ่งอากาศหนาวนี่โควิดสายพันธุ์ใหม่มาใหม่ อ้าวแมปไม่โหลด เอ้ย ยิ่งช่วงนี้นะครับโควิดสายพันธุ์ใหม่ เข้ามาก็อย่าลืม ดูแลและรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม ผมคิดว่าหูฟังไอ้อันใหม่ที่ผมซื้อมามันน่าจะ ดีกว่าของเก่าๆที่แบบ part 1 part 2จำได้ไหม มันจะไม่ค่อยมีเสียงเกมไว้ทุกคน ผมก็เลยแบบลองซื้อมาใหม่ดู โอ้ลงทุนมากเลย ลงไหนวะเนี่ย โอ้ ผมจะลงกับเพื่อนนะครับ ไม่งั้น เป็นอะไรขึ้นมา พี่ลงหลุม มาเนี่ย ผมจะลงกับเพื่อนครับ ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะ ไม่มีคนช่วยนะ โอเค ตายแล้ว <laughs> ไปแล้วครับทุกคน อยู่ไม่ได้แล้ว คนลงเยอะ เฮ้ยบัก เอาบัก ตายแน่วะ ทุกคนผมบักว่ะ โอ้แบบแมปมันไม่โหลด ตายแล้วกูเสียศูนย์แล้วเนี่ย เอาอะไรดีวะ ตายแน่ๆเลยทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว อย่า มีปืนเลยหนี ปืนปืนปืนโอ้ได้แล้ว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  กลัวกลัวกลัว กลัวกลัว เข้ามากูจะยิงให้หมดเลยอ่ะเอาสิ เสียงเท้ากุกกักกุกกักกุกกักเต็มไปหมดเลยอ่ะ <laughs> หรอละครับ บางทีมาเล่นคนเดียวก็ สนุกดีนะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยว โอ้มันอยู่ตรงนี้ ตาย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 ไปซะ เหี้ย โคตรแมง ตายไปทุกคน เอาอีกแล้วรอบนี้เอาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยมึงเก่งยังวะ มันยิงจากตึกฝั่งตรงข้ามอ่ะแบบ ผมกำลังวิ่งออกบันไดแบบ มันยิงเข้าหัวแน่เลย เซ็งอ่ะ เพิ่มแสงก่อนทุกคนเห็นไหม โอ้ ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยอ่ะ ยิงที ช่วยยิงที ช่วยยิงที ช่วยยิงทีโอ้กากอย่างวะมึงนี่ยิงภาษาอะไรลูกซองอะเนี่ย ผมว่าเล่นรอบเมื่อกี้เสร็จก็จะพอ ช่วงนี้ผม จะทำคลิปลงบ่อยๆหน่อยเนาะ รู้สึกว่าเริ่มสนุกแล้ว ใครที่ชอบเล่นเกมก็อย่าลืมนะครับผม อย่าลืมบำรุงสายตาตัวเองนะครับถนอมสายตาบำรุงบ้าอะไรเราถนอมสายตาตัวเองนะใส่แว่นกรองแสงมีเงินก็ซื้อลองดูนะ ไม่งั้นมันจะแบบปวดตาผมก็เพิ่งซื้อมาใช้ใหม่เนี่ย รู้สึกโอ้ดีเหมือนกันเลย ต่อไปลงนี้ดีกว่า จำได้ผมลง part ที่แล้วเว้ย ตรงนี้เลย ปืนโคตรเยอะ แบบปืนเยอะมากตรงนี้ ก็เลยว่า เอาละได้เวลา โอเค มาทางไหน เราติดตาม โดดรออะไร อู้หูไปโน่นแล้วไปเลย อย่าให้เสีย รอบที่แล้วลงไม่มีใครลงด้วยเลยปืนอย่างเยอะจะบอกไว้ก่อน ไปเลยจ้า โอเคมีไหมไม่มี โอ้โห สมบัติอยู่ข้างล่าง ค่อยๆลงเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยอุ้ยโอ้โหเจ็บเลย ไม่เป็นไรพอไหวอยู่ บอกแล้ว ใครคิดไม่ออกจะลงไหนลงนี่เลย ของอย่างเยอะ แต่ไม่ค่อยมีคนลงด้วยนะครับ โอ้ อุ้ยอุ้ย นี่แค่ จะบอกว่า นี่แค่ใต้น้ำนะ โอ้ตายแล้วตายแล้วกูตายแน่ๆ พันแผลก่อน มาถึงก็เสียเลือดเสียเนื้อกันเลยนะ <laughs> เห็นไหมเฮ้ย มันก็ยินอยู่ฝั่งนู้นนะ เอา ปืนนี้มา โอ้ เจ๋วเลยนะอุ้ยลูกซอง เปลี่ยนเลย เฮ้ยเปลี่ยนเลยดีกว่า อย่าให้เสียนะจ๊ะ บอกเลยว่าลูกซอง กระบอกนี้นี่แรงมาก โอ้โห โอ้โหชัดเลย มีหาสโคปใกล้ๆดีกว่าระยะประชิดเราน่าจะได้ใช้ แล้วมันก็น่าจะได้เปรียบกว่า ตอนเวลาเราขึ้นสโคปนะครับผม ของดอกเฮ้ย หมวกสาม โอเค กูจะได้ยิงไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ ระเบิด ไปหลบดูก่อนว่ากูใช้สโคปอะไร คูณสี่ คูณสี่เหรอ ต้องหาคูณสองดีกว่าวะ ว่าน่าจะ พอดี เสียงบนหัวเรา ดื่มเพื่อสุขภาพอันยั่งยืน ข้างบนยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยโอ้ ฝั่งเราเงียบกิ๊บบอกไปเลย ไม่มีอะไรมาขัดจังหวะ หลบของดีเฮ้ยอะไรวะ เปิด โอ้ เอานี่มา แล้วก็ ศูนย์เล็งเลเซอร์ ใช่เหรอวะ เปลี่ยนสโคปก่อน ได้ของดีอยู่ทุกคนครับ เอาทิ้งไป สูตรนี้มาใส่ โอ้ ธรรมดาที่ไหนวะ โอเค โอเค อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าของดีของแร ของไอเทมนะ ไม่อยากจะพูดมากอะปากเหม็น ระเบิดควัน ระเบิดควันนั้นระเบิดควัน มีของดีใช้ไหมโอ้ อะไรวะ ไม่เอา ของเดิมดีอยู่แล้ว เบอร์2 พันสอง เกี้ยงเลยนะจำไม่ผิด ปืนนี่มันแรไอเทมนี่หว่า โอเค เงียบ เคยตายอ่ะโอ้3ตายแล้วเหรอ อีก3ตายแล้วครับทุกคนครับ ของแรนี่อยู่ข้างใน พี่ไปลงไปดูไปลงไปหายาใหม่ดีกว่า ดูวงก่อนโอ้ย เอาอีกแล้ว โอเคโอเคเราเคยเล่นตรงนี้แล้วครั้งหนึ่ง พอรู้ทิกมันอยู่นะ ตัวนี้เงียบนะครับผมไม่มีอะไร จวบ เราหยิบมาทำไม ไม่เอา เฮ้ย ขวางสองขึ้นมา ไหนวะ โอ้มันยิงกันข้างนอก ใช่ครับ เราขี้ขาด เราอยู่ข้างใน เข้ามายิงไส้แตกอ่ะ ก็มายิงไส้แตกอ่ะ มันอยู่ไหนกันฮะ โอ้แสดงว่ามันปะทะกันอยู่ แสดงมันปะทะกันตั้งนานแล้วนี่หว่า ตายข้างหลังเรา ตัวนี้ผมเงียบเพื่อฟังเสียงเท้านะครับ ไปดีกว่าครับ วงบีบแล้ว ล่าสุดต้องไป โอเคเข้าวงมาแล้ว โอ้โหวงไล่หลังมาเลย ไปดีกว่าครับ อยู่แถวนี้ไม่ได้ละ เฮ้ย กูเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอ ระยะยิงไม่ได้ ระยะยิงไม่ได้เลยอะ เสียวว่ะ เฮ้ย เลขหนึ่งอยู่บ้านหน้า มีปะทะ เงียบเลยอะ ชาร์จครับชาร์จ ขวาสองมาแล้วกูอะ ไหนวะ First person ไหน รอดแปด เหี้ย 8แล้ววะ แย่แล้ว เอาละ โอเค เยี่ยมเป็นอะไรขึ้นมาจะได้ช่วยเหลือกันเกเพื่อน มึงมานี่เลยนะ โอ้ยเชี่ย หายตึงว่ะ สัตว์2 ต่อ 2อุ้ยไปฆ่าทุกคนเลยฮัลโหล ขอฆ่าคนหนึ่งได้ไหม เราจะได้ เฮ้ยอะไรวะยิงกันแล้วยิงกันแล้ว ช้าเลยเหรอ ไป นิ่งอยู่ครับ ปิดเป็นลูกซอง โดดไปสิเฮ้ย คือจะบนแล้วเว้ย อยู่มุมสูง ไอ้ลูกซองนี่หว่า ลูกซองนี่หว่า ตายครับ โอเคชาร์จ ชาร์จ แทงเร็วๆ ก็ที่ขาดเลยเฮีย โอเคโอเค ดูเลยมันอยู่ไหนวะ ไม่กลัวแล้ว ไหนวะ มันอยู่หลังอันนี้แน่ ชาร์จขวาลูกซองอุ้ยอุ้ยโอ้ยเฮีย มึงจะเปลี่ยนปืน กูลบนี่แหละมึงต้องชนะ <laughs> เป็นไง โอโต วิค่าสักตัวเลย อุ้ยค่า11มึงโหดเกินไป เก่งนะครับผมนี่เก่งไอ้นี่เก่งนะครับ เอ้ย กูไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย โอ้โหแต่ง สมาเต็ม แต่งซะเต็มเลย โอเค ไปเลยดีกว่า โอ้ ทุกคนผมได้ที่หนึ่งครับเราไม่ต้องทำอะไรเลย จริงคนไร้ค่าเลย โอ้โหตีที่เรา ไม่ตายหาแล้วก่อนอ่ะ โอเคครับโอเคก็วันนี้ก็ จบกันไปด้วยดีนะครับคนนี้เก่งมากเลยฆ่าไป11ตัวโอ้ เจ้านี้ มันไม่ธรรมดานะ แต่มันวิ่งเดินบวกเลยโอเคเราพอประมาณนี้ก่อนได้กี่นาทีเนี่ย โอ้37นาที ไปตัดอีกโอ้เหนื่อยเลยเว้ย เมื่อยไหม ทุกคนดูเมื่อยไหมคนดูเมื่อยไหมคนดูเบื่อไหมครับเนี่ย โอเคก็วันนี้ครับก็ขอบคุณทุกๆคนครับ รับของก่อน เราไม่ลืมที่จะรับของนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาดู รายการคิวโก้นะครับผมวันนี้เราก็ได้ค่าอยู่แต่ก็ไม่ใช่ตาที่เราชนะนะได้ที่หนึ่งด้วย อู้เจ๋วไปเลย เราตั้งแต่เราแคสมาเนี่ย ตั้งแต่เราอัดเกมมาเนี่ยเราได้ที่หนึ่ง2ตาเองนะ หลาย part แล้วเนี่ยโอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณที่หนึ่งด้วยขอบคุณเกม PUBG ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับผม ก็ ผิดพลาดประการใดหรือทำสิ่งประการใดที่ ท่านผู้ชมนั้นหงุดหงิดหรือขี้ขลาดก็ ขออภัยด้วยเพราะว่า กูกลัวตาย <laughs> เพราะว่ากลัวตายครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้กับเกม PUBG มือถือ กับรายการคิวโก้ต้องลาทุกๆคนไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้